พูดถึงเต่าทะเล
ก็เป็นเต่า
เป็นเต่าก็คือเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
สัตว์เลื้อยคลานก็ต้องมีเกล็ด
แต่เกล็ดเต่าทะเลนอกจากจะอยู่ทั่วตัวแล้วยังมี
กระดอง ซึ่งถือเป็นเกล็ดที่พัฒนามาให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของเต่า
ตอนนั้นโลกยังสดใส อากาศหอมสดชื่น และท้องทะเลยังสวยงาม บนหาดทรายสีขาวแห่งหนึ่ง มะตอย เต่าน้อยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบริเวณชายฝั่งและแนวปะการัง เขามีเพื่อนสนิทเป็นปลาการ์ตูนสีส้ม ชื่อตูนตูน ทั้งคู่มักท่องเที่ยวและออกหากินด้วยกัน เพราะต่างก็กินแพลงก์ตอนเป็นอาหาร ต่อมามะตอยโตขึ้นก็เริ่มหาของกินแปลกใหม่
เคยได้ยินมาว่า แมงกะพรุนเป็นอาหารชั้นเลิศของพวกเราเต่าทะเล วันนี้แหละมาตอยจะออกไปทะเลให้ไกลมากขึ้น หาแมงกะพรุนมากินให้ได้สักตัวหนึ่ง
เขาเริ่มว่ายน้ำออกไปทันที ไกลออกไป ไกลออกไป มุ่งหน้าสู่ทะเลกว้างใหญ่
ยิ่งออกมาไกล คลื่นยิ่งใหญ่ขึ้นสนุกจังเลย
ทันใดนั้นเอง รื่น โครม มะตอยถูกเรือยนต์ชนอย่างแรง สติของเขาค่อยๆเลือนราง และเขาก็สลบไป มะตอยสลบสลายหลับไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ตอนนี้เขาค่อยๆลืมตาตื่น ฟื้นขึ้นมา
โอ้ โอ้ย อะไรกันเนี่ย เจ็บจัง แล้วมึนหัวด้วย มาตอยสลบไปนานแค่ไหนนะ แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อะ ฮะ โอ้โห โอ้โห แมงกะพรุน แมงกะพรุนเต็มเลย โชคดีจริงๆ ในที่สุดมาตอยก็มาถึงอาณาจักรแมงกะพรุนจนได้ ว้าว นั่นนั่นลอยมาใกล้ๆแล้วตัวหนึ่ง ว่าแล้วมาตอยก็
มะตอยน้อยผู้น่าสงสาร ยังไงเขาก็ยังเป็นเต่าเด็ก เขาไม่เคยเห็นแมงกะพรุนจริงๆมาก่อน จึงหารู้ไม่ว่าสิ่งที่นึกว่าเป็นแมงกะพรุนนั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือถุงพลาสติก และอาณาจักรแห่งแมงกะพรุนนั้นคือ ทะเลที่มีแต่ขยะนั่นเอง
งับงับ ฝืดคอจืดชืดมาก ไม่เห็นอร่อยดังว่าเลย แต่ก็นะ กลืนไปเลยดีกว่า
มะตอยถูกหามส่งโรงพยาบาลสัตว์ทะเลเข้าห้องผ่าตัดเป็นการด่วน มะตอยจะเป็นยังไงบ้างนะ มะตอยกินถุงพลาสติกเข้าไป เป็นเพราะเขาเข้าใจผิดคิดว่าถุงพลาสติกคือแมงกะพรุน หมอได้พยายามผ่าตัดช่วยเหลือเต็มที่แล้ว แต่ เสียใจด้วยนะคะ เราไม่สามารถช่วยชีวิตมะตอยเอาไว้ได้
มาตอยมาตอย
มะตอยค่อยๆฟื้นขึ้น แต่เอ๊ะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นยังไงกันแน่นะ
หือหือตูนตูน
มาตอยเธอเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันไม่ได้ตายไปแล้วหรอกเหรอ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เธอจะออกไปหาแมงกะพรุนกินแล้วเธอก็โดนเรือยนต์ชนสลบไปตั้ง3 วันน่ะ
โอ้ จริงเหรอฉันไม่ได้ตายไปใช่ไหมะนั่นมันเป็นความฝันใช่ไหมะ มันเป็นฝันที่น่ากลัวมากฉันฝันว่าฉันโดนเรือยนต์ชนสลบไป แล้วก็ตื่นมาในทะเลแห่งแมงกะพรุนมีแมงกะพรุนเต็มไปหมดฉันก็เลยกินเข้าไปแต่มันไม่อร่อยสักหน่อยนึงติดคอด้วยเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แมงกะพรุนมันคือถุงพลาสติกจริงๆแล้วทะเลสกปรกมากมีแต่ขยะ
น่ากลัวจริงๆเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากสำหรับพวกเราชาวทะเล แต่ก็ดีแล้วนะที่เธอฟื้นขึ้นมายินดีด้วย
เรื่องทั้งหมดเป็นเพียงแค่ฝันไป และมะตอยก็โชคดีมากที่โดนเรือยนต์ชนอย่างแรงแต่ยังมีชีวิตรอดมาได้ ชีวิตของเพื่อนสัตว์ทะเลทั้งหลายจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นคงขึ้นอยู่กับทุกๆคนว่าจะช่วยกันดูแลทุกสิ่งรอบตัว
สัตว์ทะเลขอฝากด้วยนะครับ